สรรหานะ
<laughs>
กระเทยแต่งหญิงกับทอมอย่างเงี้ยคืออย่ามาด่ากูนะกูด่านะแค่พูดเฉยๆพี่ไม่ได้เป็นแมวมองนะพี่ทำหนังสือวัยรุ่นอยู่แล้วพี่ก็ต้องหาเด็กวัยรุ่นเนี่ยมาถ่ายหนังสือ
แมวมองกินเด็กตัวเองเลยตอนนั้นมันมีไหมคะพี่พศ
อ๋อมันก็มีมันก็พูดไปเรื่อยแหละอย่าไอ้เต่านี่ไปกินมันกู
ในยุคนั้นน่ะ
ปากแหกเลยนะ
<laughs> เออทำไมอยู่ๆภาคเก้าหายไปไหนคะ
ขี้เกียจ
<laughs> ก็เลยไม่มีภาคเก้า
เราก็มาเสี่ยงทำภาค10ก่อนไงถ้าภาค10มันเจ๊งเราจะได้ไม่กลับไปทำภาค9ต่อ ก็ด่าว่าเป็นคนที่ทำลายทำหนังไทยให้วิบัติอัปยศอดสูอะไรก็ช่างแม่มันก็ด่าไปนึกเหรอว่าคนอย่างกูจะยอมมึงด่ามาก็ด่ากลับก็ไม่ได้สนใจเพราะหนังพี่มันก็ได้เงินดูหนังพจน์อานนท์แล้วต่ำไม่ได้ต่ำมึงอะความคิดต่ำคนที่เขาไปดูแล้วเขามีความสุขเขาก็เลยเจริญขึ้นเจริญขึ้น